นี่ครับ ผัดเผ็ดทะเลเดือด พริกเผา มาครับผมพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ทะเลเดือดครับผม ทะเลเดือด โอ้ย ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ครับ ยังได้กิน นี่ ทะเลเดือดนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ ครับ ผัดเผ็ด ข้าวเจ้าก็บ่มีหรอกครับ ข้าวเจ้าบ่มีก็ข้าวเหนียวนี่ล่ะ ซูมเข้ามาเบิ่งดู เห็นบ่ เออ มุมกล้องสิเห็นไหม กับข้าวเหนียวนี่ล่ะพี่น้อง มันสิเข้ากันบ่ เข้าอยู่ เข้าอยู่ น้ำแซ่บพอดีเลยปะ ฮ้อนแท้วะ เข้ากันสวยว่ากับข้าวเหนียวไหม น่าเชื่อ
ซี่ดูซี่
บ่ได้แกะเลยมันอันนี้เนาะ
กินทั้งเปลือกตัวมันจะมีแคลเซียม
เอามา
บ่ถ้าไม่แปลงหน้า
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ